โอ้ยไอ้เบ็ดล็อกบ้าเนี่ยมันขวางทางกู
มึงก็ขุดไปทางอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องขุดทางนี้ก็ได้เดี๋ยวเขากบทีหลังก็ได้
ก็มันขวางทางเต่าว่ะ
แจ่มแมวเอาล่ะได้เพชรมา เอาเต่า
ฮะ
แล้วมึงขุดตรงมาเงี้ยนะ
ก็ขุดมาแล้วอ่ะ
แล้ว เฮ้ย มึงขุดเดี๋ยวเต่ามึงขุดมึงขุด
เป็นลงได้ไงเอ้าก็กูขุดธรรมดาได้แหละกูขุดผ่านมาเฉยๆเลย
ไหนวะ
นี่นี่นี่กูโดดอยู่นี่
โอ้ยังไกลอ่ะ
อืมโดดอยู่นี่นี่เห็นไหมล่ะ
เอ้ยแล้วแล้วแล้วเออแม่งเจ๋งดีวะแม่งเห็นสกไกลเลยมือมันอยู่ไม่สุขขอยิงซะหน่อยดิ What ไอ้เต่ามึงเพิ่งเล่น Minecraft ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ดิแล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
หมู่บ้านไง
ไอ้กูเจอใครก็ไม่รู้ตัวมันเริ่มเลย
เออเดี๋ยวมึงลองทักทายเขาดูดิ
สวัสดีครับพี่เบิ้มทำไมเขาไม่ตอบกูอะ
สงสัยเขาไม่ได้ยินมึงเนี่ยมึงลองสะกิดเขาดูดิ
เออพี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเต่าทำอะไรเนี่ยไอ้โอ๊ตพังไม่ได้หมด
ก็ไอ้เหี้ยนี่มันยิงใส่กูอ่ะกูถามอะไรก็ไม่ตอบโอ้ยต้นเอานี่เปล่า
เอาเลยเฮ้ย โอ้ โอ้
เชี่ยเอ้ยของเต็มตัวกูเลย
เต๋า ของของ กระเด็นตกลงมาไปหมดเลยเพื่อน
เราหายหมดเลยปะน่ะ
หายไปหมดเกลี้ยงเลย
แม่งเอ้ยแล้วของกูทั้งนั้นเลย
ไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียวอ่ะ
เออใช่กูเห็นเลยเนี่ยไม่เห็นเลยแต่ชิ้นเดียวเนี่ยว่าแต่มึงเอาเกาะใครมาใส่อะมึงเอาของกูมาใส่ไปเนี่ย
บ้าไม่ใช่ของใครก็ไม่รู้ก็เมื่อกี้ซอมบี้มันใส่ชุดในเท่าไหร่แล้วมันกูตีมันตายแล้วกู drop ดันมันได้อะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวกูขอยฟ้าผ่าเลย
<laughs> เป็นไงล่ะ ฟ้าผ่า
อะไรฝนมันตกหรือเปล่าอะถ้ามึงไม่เชื่อเดี๋ยวกูขอให้ฟ้าผ่าชีวิตจริงกูเลย เอาละเต่ามันบอกเอ้ยเนี่ย เอ้ยเต่า เจออะไรมั้งวะ
อืม กูเจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์ตรงนั้นน่ะแล้วก็ประตู Nether ตรงนั้นด้วย
เหรอแล้วแล้วแล้วมีของดีไหม
ไม่มีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปขุดข้างล่างแล้วกันนะ
ล่างไหนอ๋อใต้ดิน
ระหว่างนี้กูก็ฝากมึงหาของไปด้วยแล้วกันนะช่วยกูหาของหน่อย
ได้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 เดี๋ยวหาให้
โอเคเดี๋ยวกูไปข้างล่างแล้วเต่ามันจะหาได้ว่ามันเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยอะไรเดี๋ยวหาไปเผื่อมันด้วยแล้วกัน โอ้ยเพชรก็ไม่เจอไม่เจอหามีแต่หินเนี่ย โย่ ไอ้ชิ้นนี่กูเกิดที่เดิมปะเนี่ย นี่มันที่ไหนเนี่ยไอ้ว่าแต่ไอ้เต๋าอยู่ไหน โย่ เต๋า
ฮะ
มึงหาเองหมดเลยเหรอ
เออนี่กูกูขุดเองทั้งหมดเลย
แล้วของที่กูให้หา
อ้าวกูนึกว่าให้มึง
กูให้หาเผื่อด้วยไม่ใช่หาตัวมึงคนเดียวไอ้เชี่ยนี่